ใจเย็นนะใจเย็นนะ
อบตเพชรครับ นี่ก็เป็นพนักงานใหญ่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆช่องวิถี คนดอยแฟนเพจทุกท่านนะครับก็วันนี้ผม ก็มาป้าเพื่อนเพื่อนมาทำบุญนะครับบุญเกี่ยวกับการสร้างนะครับพุทธเจดีย์นะครับ สีภูฟ้านะครับก็พิกัดก็เป็นบ้านผาสุกนะครับก็นำบุญมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆแฟนเพจ เอฟ ซี นะครับมาทำบุญร่วมกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเพื่อนๆว่าบุญศรัทธาที่พี่น้องร่วมกันมาทำ มานะครับคนผู้คนหลากหลายจะได้ครับไปชมกันครับเพื่อนๆโอเค โต๊ะหมดเหรอ นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นบุญกฐินนะครับของชุมชนบ้านผาสุกนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อนๆงานใหญ่พอสมควรนะครับ เอาบุญมาฝากกันเพื่อนนะครับ ก็ศรัทธาหลายหมู่บ้านนะครับร่วมกันนะครับเพื่อนๆ ขบวนเดินแล้วนะครับเพื่อนๆ
แก้วมาหาโทรศัพท์มานั่งตัง
ครับ พี่น้องศรัทธานะครับเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆ ทำงานของ การทำงานของทีมงานนะครับตอนนี้ครับ ก็โบกรถอยู่นะครับ ก็กำลังตั้งขบวนอยู่นะครับเพื่อนๆเริ่มแล้วนะครับขึ้นบันไดนาคแล้วนะครับ ยิ้มน้อยครับเลี้ยง เงินทักบังหน้าหมดนะครับเพื่อนๆโอ้คนสวยกับหมีไม่น้องอันน่ะ เอาบุญมาฝากนะครับเพื่อนๆบุญมาฝาก ก็คณะบุญมาถึงแล้วนะครับก็เริ่มแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มขึ้นบันไดแล้วนะครับ ความสนุกสนานของพี่น้องชาวบ้านเรานะครับ มวลซืนหัวแซวนะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดที่เราจะ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับเพื่อนๆ ก็วิวธรรมชาตินะครับ หน้างานนะครับ นะครับก็ตอนนี้ก็เข้าพิธี วนสามรอบนะครับเพื่อนๆวนแวด รอบอุโบสถนะครับ ครับตอนนี้ก็ขบวนก็เดินวนวัดนะครับรอบวัดนะครับ ก็ได้บุญอานิสงส์ครับพี่น้องชาวพุทธพี่น้องบ้านเฮาแล้วก็พี่น้องบ้านรอบบ้านใกล้เคียงนะครับร่วมกันนะครับ หลายบ้านหลายเมืองนะครับช่วยกันนะครับบุญมาฝากนะครับเพื่อนๆ เอารอบที่สามแล้วนะครับเพื่อนๆ
นอกจากจะมีบ้านผาซุกนี้ก็มีคณะสถาหลายท่านหลายคนนะครับที่ ได้มาร่วมบุญร่วมกุศล ในการทอดกฐินสามัคคีเพื่อที่จะได้ ครับวันนี้ก็ขอต้อนรับบรรดาพี่น้องสถานะบุญทุกท่านนะครับที่ติดตามครบสามรอบแล้วก็เอา ต้นกฐินนะครับ เอาไปตั้งที่โต๊ะเนาะที่
ก็เป็นการแสดงนะครับของคณะแม่บ้านนะครับ นางรำพี่น้องบ้านเฮานะครับ ก็เป็นรำคณะต้อนรับนะครับ แขกผู้มาเที่ยวงานนะครับ มาร่วมงานบุญนะครับ
ร่วมเฉลิมฉลอง
นะครับวันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ
พิธี
โรงทานจากทีมงานใดครับนี่
ทำบุญ
ทีมงานใดนี่
และก็พิธีวางศิลา
ไปแจ้ง
ฮะ
ลงทานค่ะ
พุทธเจดีย์
ทีมงานของใครครับ
ผาสุก
โรงทานครับโรงทาน
วันนี้ก็เดี๋ยวสักครั้งหนึ่ง
ไปแจ้งกูแจ้งเอง
ก็จะ
ไอเดี๋ยวเอาคือเขาเขียนแล้วมาติดตั้งนานนี่เดี๋ยว
ในพิธี
โอเคนะครับก็ที่โรงงาน
ศาสนา
อันนี้ของไหนนี่
แจ้งนะ
ทีมทานนะครับ
ประเทศนี่กะ
เขียนในนั้นเขียนเขียนในนั้นละ
อ่าผลไม้อันนี้ของทีมงานใดนี่ครับนี่
ทอดกฐินนะครับ
อ๋อไปเลี้ยงเย็นเนาะเจ๊เย็นเจ๊เย็น โอเค อันนี้อันนี้โรงทานของหน่วยงานใดครับ
งานเยาหวาน
ของบุฟฟ้ากะ
บอกนี่ของ
เนี่ยนะครับ
อันอะไรว่า
แต่ว่าของเจเอ็มเนาะ
เจ้า
คนละห้าร้อย
โอเคอันนี้ของหน่วยงานใดครับ
นะครับ
สัมภาษณ์หน่อย
อันนี้ของส้มโอขนมไทย
เอา
ส้มโอขนมไทยนะครับโอเคนะครับ
มาสองร้อย
อันนี้ทีมงานใดครับนี่
นี่ การแสดงเกี่ยวกับ
งานงานมั่วซั่ว
มั่วซั่วรวม รวมอ๋อ
ขนมจีนน้ำเงี้ยว
ขนมจีนน้ำเงี้ยวเจเยนะครับนำทีมนะครับ อันนี้ของใครครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ
อ๋อของเจเยครับโอเค
ท่านพระดรอรุณเมธี
อันนี้ โรงทานของหน่วยงานใดครับ
ของของของแม่ติ๊บกับ
แม่ติ๊บ
ซึ่งวันนี้
สามคนเจ้า
สามคน
ทางท่านพระดรอรุณเมธี
โอเค
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับสาธุบุญนะครับ
ในเบื้องต้นในนามยอดกฐิน
อันนี้ของใครนี่
นะครับของ
ของประสงค์เจ้าของแคมแคม
คณะศิษยานุศิษย์
โอเค
รวมถึงผู้ที่ร่วม
นะครับอันนี้ก็เป็นของโรงทาน
บริจาค เบื้องต้นตอนนี้หนึ่งล้านบาทนะครับ
ร่วมศรัทธานะครับร่วมทำบุญกัน ก็มีไอติมนะครับเพื่อน
มาเป็น กฐินยอดกฐินมาเบื้องต้นตอนนี้นะครับ
ไอติม อันนี้ของทีมงานใดครับ
เดี๋ยวหลังจากที่ได้ทอดถวายเสร็จแล้ว
ไม่เลี้ยง
ก็อาจจะมีล่านหลายนะครับเดี๋ยวจะแจ้งต่อไปนะครับเนาะ
ของพระเจ้าอ๋อ ของพระอาจารย์นะครับบุญ
ครับตอนนี้
อันนี้ของพระอาจารย์เหมือนกันนะครับเนาะ
นิมนต์พระภิกษุสามเณรรูปครับ
โรงทานอันนี้ของหน่วยงานใดครับ
ตามมัธยาศัยนะครับสำหรับพระคุณเจ้าทุกรูปที่ทางคณะสถาได้กราบนิมนต์
ได้นะชื่อยัง ได้ ฮะ
ประกอบพิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ขอกราบนิมนต์ทุกท่านที่
อ๋อไอ้ด้าบอก
นะครับ
อ๋อเจด้านะครับสุทธหไทยนะครับก็เป็นเจด้านะครับเป็น
ครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่
ทีมงานร่วมนะครับขอบคุณครับสาธุบุญทุกท่านนะครับที่รำลงทานมาอันนี้ก็
ท่านนายก ที่ นั่น
ก็อันนี้ก็เป็นคณะทีมงาน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบอกบุญมาตั้งกันนะครับกับพี่น้องเจ้าบ้านนะครับ ก็ดูชมหน้านะครับพี่น้อง รอๆสวยๆงามๆนะครับเพื่อนๆมาร่วมบุญนะครับ
ครับพี่น้องสถานีเคารพทุกท่านครับ
แขกผู้ร่วมงานนะครับเพื่อนๆชมตานะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมบุญในครั้งนี้ครับครั้งเมื่อกี้ท่านผู้ใหญ่
ด้วยนามพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้รับเมตตาประกอบพิธีในวันนี้
ท่านเจ้าที่นะครับ
เก้ารูปนะครับ
ครับ
ก็จะมี ท่านพระครูอุดมนันทสารเจ้าคณะตำบลบ่อเกลือเหนือใต้ประธานสงฆ์
ก็ในส่วนนี้นะครับก็ทางคณะท่านผู้นำ
วัดบ้านนากุเก้ารูปนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนะครับก็ ร่วมกันนะครับ
รูปใดที่เดินทางมาถึงแล้วเมตตาพระพุทธท่านนะครับ
ก็เข้ามาไหว้พระนะครับ
วันนี้มันมันว่างหลายที่นะครับ
ครับบอกบุญนะครับตอนนี้ก็ทาง
ในวันพระพุทธเจ้าที่มาได้
ศรัทธาครับก็เขาอยู่ในหน้าวัดเลยนะครับสำหรับพิธีนะครับก็ร่วมกันนะ
สวดเจริญพระมนต์ของเมตตาพระพุทธเจ้าที่ชุบรับแผ่เงินครับที่ด้านในของกราบนิมนต์ครับ
ก็อันนี้นะครับก็เป็นต้นบุญนะครับที่พี่น้องศรัทธาร่วมกันทำบุญมานะครับ ก็อันนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับเพื่อนๆโอ้อันนี้พวงนี้จะ จากเพื่อนๆจากต่างหมู่บ้านนะครับรวมกันนะครับ สวยๆงามๆนะครับบอกบุญมานะครับเพื่อร่วมเป็นทุนสร้างพุทธเจดีย์นะครับเพื่อนๆ แสงนะครับเงินทองนะครับร่วมกันทำบุญทำทานนะครับเพื่อนๆก็ได้สาธุบุญทุกๆท่านสาธุชนทุกท่านนะครับรวมกันทำบุญมานะครับ ก็โอเคนะครับบุญเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับ
กราบบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่านนะครับ
ก็อันนี้นะครับก็เป็นสาธุชนที่เขามาร่วมเพื่อที่จะถวาย
ขณะนี้ทุกอย่างก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่พิธีทางศาสนา
ปัจจัยแล้วก็ถวาย
ในการถวายองค์กฐิน และเจริญพระพุทธมนต์
เงินนะครับที่ว่า
ในพิธีการวางศิลาฤกษ์พุทธเจดีย์
มาร่วมกันสร้างนะครับก็วันนี้ก็ทีมงานของก็
ของวัดพระมัตริกบ้านผาสุกในวันนี้
ลาพอสมควร บรรยากาศรอบๆ
ก่อนอื่นต้องขอกราบนมัสการ และรองเจ้าคณะ จังหวัดเชียงใหม่ ประธานสงฆ์ในวันนี้ พระเถรานุเถระ คณะพระสงฆ์องค์เจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างสูง เรียนบรรดาแขก มาพอพุทธ
นะครับก็ตอนนี้สำหรับโรงทานนะครับก็พี่น้องเขาก็เริ่มทยอยมานะครับเพื่อที่จะ มา
ครับเชิญคณะกรรมการ
รับเอาอาหารนะครับที่โรงทานเพิ่นนะครับ
คณะกรรมการ
ก็มาช่วยกันนะครับ
วัด คณะกรรมการการเงิน
บอกบุญไปยังพี่น้องศรัทธานะครับรวมกันนะครับขอ
มาช่วยกันเช็คนะครับ
อาหารการกินนะครับสำหรับโรงทานนะครับ
ที่เป็นทุกในงานก่อน นะครับ
ของพี่น้องเขานะครับ
ที่เป็นต้นกัดมาช่วยกันนะครับ สักสองสามคนสี่คนก็พอเพราะว่าที่เหลือก็ดูแลให้ความสะดวกคือครับผู้
บรรยากาศรอบๆงานนะครับพี่น้อง ก็โรงงาน
งานนะครับ
โรงทานนะครับโรงทานนะครับ
ครับเชิญทุกท่านเนอกินข้าวน้ำข้าวตอนทุกกันเนอครับ
บรรยากาศการกินนะครับ
นะครับกินข้าวน้ำข้าวตอนด้วยกันเนอ ตามอัธยาศัย
นี่นะครับก็เป็นทั้ง
และ
ผู้ใจบุญนะครับเป็นลงทานขึ้นมานะครับก็
โรงทานทุกโรงทานนะครับได้
ทีมงานเฮานะครับก็มากินกันนะครับเพื่อนๆก็สาธุบุญทุกๆท่านนะครับร่วมบุญกันนะครับ
โรงทานทุกโรงทานนะครับได้นำอาหาร ถวายพระคุณเจ้าที่กุฏิเลย ยอดเงินจะอยู่ที่หนึ่งล้าน
ก็ส่วนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศโรงทานนะครับพี่น้อง
ห้าแสนหกหมื่นสี่พันบาทถ้วน
บรรยากาศโรงทานนะครับ ก็พี่พี่น้องๆเขาก็มาร่วม
นะครับ อันนี้เป็นเงินสดที่ทางคณะเจ้าภาพเป็นได้ถวายนะครับ
ทานกันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นโรงทานของ
แล้วก็ร่วมกับ เงินจาก
เจมันนะครับเปิ่นเปิ่นเปิ่นมา
คนละต้นสองต้น
ทำโรงทานนะครับ พระอาจารย์นะครับก็เป็นทำเป็นแม่ครัวโดยเจมันนะครับ
มาให้มาห้อมกัน จากหมู่บ้านต่างๆจาก
บริการโรงทานเขานะครับเพื่อน
ครอบครัวต่างๆนะครับก็จะอยู่ที่
ในส่วนมุมนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของโรงทานของเจ้หน่อยนะครับ ของเจ้เยนะครับ ก็ทำ ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะครับ มาให้เพื่อนๆได้กินได้ทานกันครับ ในวันร่วมทำบุญนะครับ เอาหน่อยอ่ะเออ โอเคนะครับ ว่าครับ แซ่บแซ่บ ทำบุญครับเพื่อน โอเคครับ นะครับทีมงานนะครับ ก็เตรียมตัวงับเงินนะครับกรรมการครับ ไปเป็นวิบันทึกเป็นวิดีโอครับบันทึกหลักฐานครับ ของกรรมการเอานะครับเริ่มกันนับเงินนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาสรุปยอดตอนท้ายนะครับ
ปะทักขินานิกัตวานาลปันต
ครับตอนนี้ก็พิธี
เตปะทักขิเน
ทำจะวางศิลาฤกษ์กำลังเริ่มนะครับเพื่อนๆ
โพธิยาโมเลสักกายานังนันติวัฒโนเอวังทวิจโยโหหิชายาสุชายามังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาภาปะโตปะโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัสุเยปะตะกินังปะตะกินังมโนกัมมังปณิติเตปะตะกินังปะตะกินานิกัตตนาลปันตเตปะตะกิเน โตโพธิยาโมเลสักกายานันนันติวัตโนเอวังตังวิจโยโหหิชายาสุชาธัมมาปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักขินังปะทักขินัง
นะครับพิธีนะครับ เริ่มวางศิลาฤกษ์นะครับปักหลักนะครับ
สุนัขตัง
ขอเพื่อนๆนะครับ
สุนั
เลงเอาเลขนะครับ
ตังสุมัง
มังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตสุเยตังธัมมจาริสุ
เชิญเชิญไปเลยอ่านไปเลยเชิญไปเลย
เชิญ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 เลยเชิญเชิญไม่ไม่ไม่
จับจ้องเอานะครับเพื่อนๆเลขเด็กนะครับ
กัตวนาปัน
ครับหมายเลขหนึ่งครับ นิมนต์พระครูรักษาครับ
เลขบอกเลข
หมายเลข หมายเลข
สองหนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่ง
ตัวไปเลย
ครับหมายเลขหนึ่งเนาะ อันนี้จะเป็นไม้
อ่านชื่อไปเรื่อยๆอ่านชื่อเชิญแขกท่านที่หนึ่งท่านที่สองท่านที่สาม
ติยาโมเลสกายานัง
หมายเลขสอง
เอวัง
หมายเลขสามครับพระประหลัดกุศลครับ
จุ๊บ
ต่อไปเนาะ ต่อไปครับพรชัย
เรอภิเสก
สัพพะพุทธา
นังอาคาปโตปโมทติสุนัขตัง
หมายเลขสามพระพรชัย
สุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต
หมายเลขห้าพระ
ครับเริ่ม
อัฐกิจ
ปะ
วัดนะครับวางศิลาฤกษ์นะครับ
วาจากัมมังปะทักขินัง
ต่อไปหมายเลขหมายเลขต่อไปครับ นายพระครูไมตาธงชัยนะครับ ต่อไปนะครับ
นันทิวัต
อยู่นี่ผู้ใหญ่
จาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังวานิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวนาลมันตเตปะทักขิเน โพธิยาโมเลมังคะเลปะราจิตาปัลลังเกสิเสปะทวิโภคะเร สิกิสัพพพุทธานังอาคัปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขิ
ภะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโน
โสโมโหโตจะสุเยตังพระมาจาริสุ
ปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักขินาปะทักขินานิกตวนาราคันตเตปะทักขิเน
ครับ
จยันโตโพธิยา
โมเลสกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยะสุจยะมังคะเลอปาราชิตามัลลังเกสิเสปตาเวภคะเล
พิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัป
แล้วแต่เราจะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะอบตเพชรครับ นี่ก็เป็นรักในงานใหญ่เนาะ ตอนนี้เวลา
เรอปาราชิตาปัลลังเกสิเสปตาเวโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอากัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโต สุยิตังกัมมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตวนาลปันตเตปะทักขิเน ชยันโตโพธิยาโมเลสัตตายานังนันติวัตโนเอวัง
จะได้ไปก็ต้อง
วิจโย ชยสุชย
จะมีข้อต่อมีดอกไม้ครับ
ปัลลังเก
หัวช้าง
ปะราวิโภคะเวอภิเสก
เดี๋ยวเราจะกันนะครับ
อาคาปะโสปะวะติสุนัขตัง
เขาใหญ่ขอเอาเบอร์หน่อย
สุภาปะตังสุโหติตังสุกโนสุโมโหติ
ในพิธีการนะครับมาโปรยได้นะครับห้าบาทสิบนะครับ
กัมมจาริสุปะทักขินังวาจากัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมัง
ให้ชาวบ้านร่วมก็ได้
ปะทักขินาปะทักขินาเนกัต
มีเหรียญบาทเหรียญเหรียญสลึงนะครับโปรยได้
นะครับ ตอนนี้ก็ทำท่านพระคุณเจ้าเปิ่นได้วางศิลาฤกษ์เรียบร้อยนะครับ ก็จะคือเจ้าบ้านนะครับ
ครับ
ได้
ห้าเหรียญ โทษนะครับมา
ได้มีร่วมนะครับในการโปรยนะครับโปรย
ร่วมบุญด้วยกัน ครับ
ทานนะครับ ในการวางศิลาฤกษ์นะครับ
ครับก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิมลมุนี
ครับก็ตอนนี้นะครับยอดเงินทั้งหมดนะครับที่ พี่น้องศรัทธานะครับ หลายพื้นที่นะครับร่วมกันบวกมานะครับ ก็ยอดก็ได้อยู่หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทถ้วนนะครับ ก็ได้ล้านเศษนะครับล้านล้านหกแสนนะครับ ก็ยอดทั้งหมดนะครับ ก็เขาจะเป็น ทุนที่จะสร้างพระธาตุเจดีย์นะครับสีภูฟ้าต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันมาทำบุญในครั้งนี้นะครับ สาธุสาธุขอบคุณครับ
นั่นแหละว่านี่วัด
ครับยอดกฐินครั้งนี้นะครับหนึ่งล้านหกแสนนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะครับก็จะเป็นบุญตานะครับเพื่อวัดบ้านเฮานะครับหนึ่งล้านห้าหกแสนนะครับ บาทนะครับยอดนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับ
นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมทั้งพี่น้องคณะสถานทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
ขอบคุณมีเจ้าภาพทุกท่านนะครับสาธุบุญสาธุบุญนะครับ
ขอขอให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพร้อมในคณะที่เดินทางมาจากเชียงใหม่ เดินทางติดโดย